กินอิ่มก็หางานทำ นี่โชว์ก่อน อันเก่าๆ นี่ไงงาน งานของคนอื่น ไม่ใช่งานเรา เริ่มจากตรงนี้ชั่วคราวเดี๋ยวรื้อออก แต่สแตนเอาไว้ก่อน เอาไว้ให้มะเขือเทศเลย รื้อแต่ผ้านั่นแหละ ถ้านางเสร็จ ป้าเอาอันนี้ไปใส่ด้วยสิเนี่ย เอาใส่ enough or not
Enough.
This net นะ
Enough, enough.
อืม enough ก็ keep ข้างนี้เป็นไม้ยูคาเล็กๆ สงสัยจะ <laughs> สงสัยจะขี้เกียจไปตัดไม้มั้งเนาะมันเล็กๆใช้เวลานาน หรือว่ามีตะข่ายน้อย ข่ายเก่าหรือจากข้างหน้ามาใส่มีประตูด้วย ประตูจากท่อ พี วี ซี เก่าๆ มีเยอะเนอะตรงนู้นน่ะ Beside that gate dog dog gate gate dog บ้านหมา ประตู เปิดเข้าเปิดออก เปิดข้างบนไว้ให้ผึ้งมาผสมเกสร ผิดพลาดไปหน่อย กับบ้านหลังสีฟ้านั่น ปิดมิดชิดเกินไป ผึ้งเข้าไปผสมเกสรไม่ได้ ก็เลยไม่ติดลูก นี่แม้แต่หญ้ายังด่างเลย ทำไมมันด่างล่ะ ด่างหมดเลยเนี่ย สงสัยโดน โดนยาฆ่าหญ้าเหรอ แล้วไม่ตุยไม่ตุยนี่ไง หรือว่าโดนปุ๋ย น่าจะถูกปุ๋ยนะ ไม่ใช่ยาฆ่าหญ้าหรอกใส่ปุ๋ย ฟิกก็ยังเหมือนเดิม ก็ดอกไม้ร่วงหมดแล้วไปไหนไปไหน เตรียมแล้ว ดีใจมากที่มีใบเตย เป็นอะไรที่ปลูกยาก นี่ กำลังขึ้นแล้ว ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องมาไม่ต้องอยากมาหรอกอยู่นั่นแหละ นี่ไงกล้วยที่ออกหวยเลขท้ายสามตัวนะ เก้าแปดแปดเนี่ย ข้างบนมีเก้าอันนี้ก็แปดอันนี้ก็แปด แล้วก็มาออกหวยลาวนะนี่หนึ่ง หนึ่งเก้าแปดนะ <laughs> ตีให้เป็นหวยตีให้เป็นหวย หาอะไร ไหน มีอะไรสงสัยอะไรไหน ไหนมีอะไร มีอะไรจะได้วิ่งก่อน มีลอกคราบงูด้วยนี่ นี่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 ลอกคราบงู อุ้ย มันไปไหนแล้วอ่ะ ลอกคราบงูเห่าด้วย ตัวใหญ่นะเนี่ย เนี่ย มดกำลังมากินยังใหม่ๆอยู่เลย แสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละไฟเซอร์ หามันดูซิ อยู่ใต้ไม้หรือเปล่า หามัน หามันเร็ว มันมาลอกคราบบ้านเราทำไม นี่ กล้วยปลูกใหม่ กล้วย กล้วยน้ำว้าเตี้ย นี่ข้าวเราเริ่มเหลืองแล้ว เหลืองก็เหลือง ออกใหม่ก็ยังมีเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็เหลือง เขาเรียกเหลืองกล้วยเนาะขนาดนี้เนี่ยคนโบราณเรียกเหลืองกล้วย มันมีหรอ อยู่ในนั้นเหรอ อุ้ย น่าสงสัยอ่ะ น่าสงสัยใช่ไหม มันยังอยู่ใช่ไหม เอาอะไรมางัดดูซิ แสดงว่ามันยังอยู่ในนี้แหละไฟเซอร์ถึงได้ วนเวียน ใช่ไหม มันยังอยู่ หามันให้เจอ แสดงว่ายังอยู่หรือว่าได้กิน ลอกคราบงู เดี๋ยวช่วยงัด เดี๋ยวเอาจอบมางัดก่อน ป้า เห็น skin ด้วย skin งูเห่า เออ ไปดูซิ Maybe inside that wood. นั่น ไฟเซอร์มันวนใหญ่เลย ไหนล่ะ ไหน ไม่ใช่ตรงนี้ มาเอาจอบเฉยๆอาป้าช่วย remove that wood หรือว่ามันได้กลิ่น skin เฉยๆ ตัวมันไปถึงไหนแล้วมั้ง Maybe lay down on the wood เอานี่ อันนี้ remove ตรงนั้นมี hole a little bit อะ แค่ฟูนล่ะ อย่าไปใกล้นัก มีไหมดาว
Hey, big one.
เออ skin น่ะ big เลยงูเห่าเลยหรือว่ามันอยู่ตรงโน้น ไฟเซอร์ ระวังนะ
Have to burn all this.
มันไม่แข็งเหรอ Cannot cut เหรอเฮ้ย มันจะไปอยู่อะไรตรงนั้น ถอยมา
Gone already. Come to change skin on.
เออ remove skin from body มันไม่อยู่หรอก สงสัยไฟเซอร์ได้กลิ่น skin นั่นแหละ Still new เนาะ จัด remove เลย ถ้ามันอยู่มันออกมาแล้ว ป่านนี้ มีแต่มดเลย มดเยอะมากเลย
Let's open this.
อืม
Rain will come.
We be good soil ตรงนี้อ่ะ after เว้ย ไปเซอร์เอ้ย ได้กิน อ่าน พักพวกก็สงสัยใหญ่นู่นเชียร์ใหญ่เลย <laughs> ไม่มีอะไรหรอกมันไปแล้ว ไม่มีไม่มี มีแต่คิงคก ไม่มีอะไรหรอกมารวย มันไปแล้วมันไม่อยู่หรอก มันมาเอาลอกคราบเฉยๆอืม
Smell from far.
เอ้ยเอ้ยเกือบจะถูกมันนี่เนาะ เอา use this one อ๋อ Have teeth นี่ ระวังต้นไม้ งูอะไรมันจะไปอยู่ในดินอุ้ย ได้กินเฉยๆแหละ ไอ้พวกจมูกไม่รู้เรื่อง ล้มแล้วตรงนี้ข้าวน่ะ เฮ้ยฉันดีใจมากเลยอัลฮัมดุลิลละ แต่ไม่รู้ หลังจากนี้จะเป็นยังไง